สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้ามื้อนี้อ้นก็มาเฮ็ดก้อยปลาพี่น้องก้อยปลาอ้นก็ได้ต้มเลยพี่น้อง บัดนี้ก็ ตัวนี้อ้นซอยแล้วเรียบร้อยอ้นสิมาทำการลวกเด้อพี่น้องเด้ออ้นสิเฮ็ดสุกสู่พ่อสู่แม่กินบ่ได้เฮ็ดดิบเด้อพี่น้อง ลวกแล้วอ้นจึงสิเอามาก้อยพี่น้อง นี่ก็ทำการลวกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินไปนำลมกับแม่จีดไปนำพี่น้อง ลวกแล้วก็สิทำการก้อยเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิใส่หมักถั่วเนาะพี่น้องเนาะผักหอม อันนี้ผักเสริมเด้อพี่น้องเด้อผักเสริม สิใส่ก้อยปลาแหละพี่น้อง นี่ก็ใส่ปลาแดกใส่นัวแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนใส่อ้นก็ บ่ได้ถ่าย นี่ก็สิมาใส่ข้าวคั่วพี่น้อง นี่ ใส่ข้าวคั่วลงไป มะเขือป่น นี่บ่มะเขือป่นถุงผักแม่ ใส่มะถั่วลงพี่น้อง ถั่วผักหอมพี่น้อง ลงไปนำกันเลย พริกป่นลงไป หมักถั่วข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วเผ็ดป่น ลงไปผักเสริมลงไป คนเข้ากันเลยทีเดียว ลืมหมักนาวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ต้องใส่หมักนาวเด้อก้อยปลานี่ พอแอเพิ่นบ่กินส้มเลยพี่น้องเด้อ สิใส่พอแต่ว่า มีกลิ่นหมักนาวซื่อเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงขนาดว่าสิส้ม เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่กินส้มพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง ก้อยปลา ใส่หมักนาว ใส่หมักนาวลงไปพี่น้อง
จักจองดึงได้เลยโอ้ย
ล้นบัด พ่อแอก็ เอาหลานพี่น้อง แม่จีเพิ่นก็ซอย ช่วยอ้นทำ นั่นทำนี่พี่น้อง แล้วพี่น้องแล้วอันนี้แหละบัดนี้พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องน้ำต้มเฮากะ สิใส่ผักหอมเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ก้อยปลา แซ่บๆ พี่น้องมาเด้อแล้วแล้วบัดนี้ แนวกินกะ ก้อยปลาพี่น้องเนี่ย ต้มปลาต้มปลาพี่น้อง ก้อยพี่น้อง แล้วก็มีอัน ข้าวปอกข้าวปุ้นแจ่วหวานหยังอีกที่สิ้นปลาเรือเนาะแม่จีดเพิ่นก็ออกมา สิเอามาพันกินอันนี้คือผักกับมะแข้งอันนี้กกพี่น้อง ผักกับเฮามีกระโดนผักขะเมก ผักขะเมกให้เก็บเอาในป่านี่เด้อพี่น้องเด้อกับผักกระโดน แต่ว่าผัก กาดหินเฮาซื้อเอามะเขือมะหยังนะพี่น้อง
แข้งเก็บในสวน
มา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าว
ก้อยปลาแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง นะโมก็อยู่ข้างๆไงพี่น้องนะโมก็กินไปนำพี่น้องเอ้ย
กินไปน้ำลำบากไปน้ำ
หยวกกินนมหมดเต้าหนึ่งแล้วก็บ่นอน เนาะ ฉลาดแท้ๆรอกินนมซื่อๆ
มันรอกินนมซื่อ
อืม
แบบตุ้ย
อืม
ๆหายได้บ่ให้เว้า
หายแล้วบ่ให้เว้าซะได้ มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วก็กินข้าว ตอนนี้ก็ข้าวเช้าเฮาก็จักโมงวะ
เปิดกระมงเนาะ
8 โมงเนาะ9 โมง8 โมง เพื่อแล้วพี่น้องเอ้ยแต่6 โมงเพื่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เพื่อเฮ็ดกิน
ยังอยู่บ่โอนน่ะ
คือยัง ข้าวปุ้นฮะยังเขาก็ลาย
ข้าวปุ้นน่ะป้ามันเบิดทงเลย
เปลี่ยน เปลี่ยนต้น
สบายดีพี่น้องนี่ไง
เปลี่ยน
เปลี่ยนข้าวปุ้นนี่
อืมมือ
ขึ้นเนาะ
ไปไกล
มาให้ใกล้
แล้ว ให้แบบดำ
ให้ใกล้เลย
ดำกิน บนกับน้ำปลา
แต่สูงบักแค่
เจ้าเข้าไว้ในบ่แม่นข้าวปุ้นนะ
ให้ทงยางมันโตะเลย
ไม่ขึ้นเลย
ตกแป้งเนาะสุกเผาเนาะลาบเผาอ่ะ บน
ฮะ
มีหมกแข้งเนาะ
ตกเลยลูกตกเลย
คือยากเด้อ
กับลาบเผา
เอาไปตลาดแล้วมันบ่มี
ตกเลยลูกเอ้ย
อันแบบกินทั้งหลายกบ
ให้ยืนอยู่หั่นล่ะแม่
ยืนยำโต๊ะ
พอแอร์ให้ยังงานอะไรอยู่เนาะนอกพักกระปุ้นอยู่
อืม
จะได้
เสียดายทิ่มก็เสียดาย
แล้วถิ่มและสมุนเฮาก็หลายอยู่
เออมันเหลืออยู่แล้ว อืม
มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยกินข้าว ก้อยปลา
บ่คือเก่าแล้วกินข้าวกินสองสามคำตัวจะอิ่มแล้วมันเป็นแบบ
ต่อฮะ ผู้ชมด่า
เรื่องยากมันบอกว่า คำหนึ่งสองคำถ้าไปกินน้ำแล้วก็ถือว่าแล้วเลยอิ่มเลยแล้ว เอามาเอาอย่างมากก็กินบ่ได้คันบ่กินน้ำ ได้ยกเครื่องหวานเครื่อง
น้ำต้มมันชิมเลย
เหี้ย
หนังก็
ไปยัง
หนังจืนค่ะ
มีซีอิ๊วซีอิ๊ว
อยากแลบใส่มาเนี่ย
ไปแบบมาเลย
ให้อยู่แน่นะกับโบไปอยู่ในล่อนะกับโบอยู่ ใบบุญนะมันอยู่ในล่อนะอยู่ใบบุญนะ
ในรอบมันอยู่มันให้เลยนะ ให้คือเจ็บคือปวดนี่นะมันบ่อยากอยู่หรอก
อันนี้อาหารแล้วเห็ดอัน
พอกินข้าวเลย
ปลานิ่นโตอยู่บ้านเขาเมาอยู่ตาแขกบ่
รู้ยัง
เขาเปล่าอยู่
อืม ได้เนาะเขาเมา
เอาละเพื่อค่า
อยู่ตาแขกบนมีบ่เขาเรียก
นี่คือกัน
อย่าพูดเสือกลัว
อยู่เวียงคือกลัว
มีของจีน
เอาจีน
คือของจีนมาแล้วเดี๋ยวนี้
อย่างเนาะเริ่มแล้ว มันบันทึกมันเนี่ย แนวเร่งนะเร่งชีดเร่งหยังมันใหญ่ไว บ่แม่นเดือนหนึ่งได้ขายแล้วบ่ปลา
3 เดือน
3 เดือนบ่
ก็เขามีแล้วเราเลยเนาะมันง่ายไว้
พวกอาหารน่ะ มีไข่ ไข่แดง
อยากซี่คมๆนั่นมันตก
เขาเร่งเร่งใหญ่ไวสารเคมีหลายเด้อเดี๋ยวนี้ สารตกค้าง ตกเป็นคือปรุงนะเขาก็ว่า
เอาเขาเรียกขายเลย
เขาว่าแล้ว
3 เดือนครับตั้งแต่เป็นอันนั้นผู้ใด
เป็นลูกเป็นยังไงบ่
เป็นลูกมัน3 เดือนได้ขายแล้ว
90 มื้อเนาะ
90 วัน
3 เดือน90 วัน
หมูก็คือกันเขาซื้อมาตัวทำแกง3 เดือนเขาปล่อยเขาเลย
เป็ดคือกัน2 เดือนปลายเนาะ
อืมเขาเมื่อหึง
เป็ดค่ะเดือนปลาย2 เดือน
วัดห้องมันกินไม่นอน
เป็ดเฮาไปเลี้ยงธรรมชาติแล้วมันจะจักเดือนฮะกระสันนะ มันเลี้ยงหัวหารเขาก็บอกว่าให้เขาเลี้ยงหัวหาร
อืม
บ่เรียกกินเองนะ
เขาไม่จะเกลือใส่ผักเอาผักมาซอยแล้วก็ห้ำ
เรียกกินเอง
บ่วงนักบ่หลาย
กินแบบธรรมชาติเนี่ยเป็ดมันสิแซ่บกว่าเขาเล่งนะ
บ่
รสชาติ แตกต่าง เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติกับเขาเลี้ยงหัวอาหาร
ช่วงหนึ่งมันนอกน้ำปลานิลปลาตก โล พอกิน โลชาวพัน
เอาซื้อมาโซละโล20,000เขาซื้อเอาในถุงยางข้างใน
อยู่เรื่อยเขาก็เผ็ดนะแห้ง ปลาหนองน้ำมันคือปลา
ฝนตกฮะ
ไม่ใช่มีสกอตอยู่บ่
หืม
สกอต
สกอต มืด
แล้วก็ยัง
สกอตดำปะ
แล้วก็จำฮะ
มืดเหรอ
หมดแล้ว
กินข้าวแล้ว
จะได้ยังเข้า
มากินข้าวละ
กินแล้ว
มาแล้วเนาะแต่ไปเที่ยว
อืม
พอกับมาบ่เพื่อนบ่เลยนี่
มาจะบอกเพื่อไปจะไปเขาโรงเรียนได้
ไป
มันยังไปบ่นี่
ไปเที่ยวแต่อันเขาเฒ่าแล้วก็ไปนะค่ายเราเด้บนเราเรียกนะ
อืม
กับที่ตังเมเดียวนะ
โอ้โอ้
ไปค่ายเขาไปบนเรียก
ตกนาล่ะ เอาไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ลูกชาย ลูกชาย
อาจิแจ๊จิแจ๊
มีแต่ไปพ่อแล้วก็ กระแปงบาอินปันแล้วกับพี่ตังเม่ไปค่ะ เลยเขานั่งนอกอันนี้เขาเข้าโรงเรียนเลยจ้ะ เขาไข่มุกนี่เดี๋ยวไป
อืม
เช้าซีก็อยู่ในเฮือนน่ะมาพ่อบอกกระทำ
สี่เป็นคนเรื่องเนาะ
ร้านนั่ง
มาเราจะมาอิ่มแล้ว
เรื่องเนาะ
มา
อ่ะคืออิ่มไว้แท้
กินได้แล้ว
อิ่มกินอิ่มอยู่บ่
เออจะ อิ่มมากินเลยกินไว้
ผัวหากินน้ำเฮานั่นนี่น่ะ แล้วกินนั่น
เอากินไว้เอา เอานั่งนี่ นั่งนี่
อืม
อืมอืมอืม รู้ชื่อ รู้ชื่อ
บ่ได้คือสิไปบุญใด
ปุดปุดปุดผีเนาะ
อืม
ผู้ชายลูกผู้ชายนี่แหละ
จับกับปูใส่ดงแล้วปุบปุบปับปับเนาะ
ได้ออกมาจากนี้เลยใครแนะนำอ่ะ
สงบแต่ยามมันนอน มันบ่นอนกับ เอามันอยู่หั่นแหละ บ่ได้ไปเจอไปเฮ็ดหยังเลยอยากกินข้าวก็ยากยาก
ชื่อ กินไหม
เอามาใส่มาถั่วเลย
ได้ถั่วนะ
ตุ้ย
บอก
ตุ้ยมากอะ
ถ้ากินข้าวกับพวกมันก็ตก
มันเอาลูกมัน แม่ตัวก็มาเอาลูกตัวต่อ
อืม
บ่ว่างเลยเหรอ
กุ้งอีเด้ กุ้งอะเดือนหน้านี่บอก จะทำก็สิไปเวียกแหละ มันเล็กและลูกสองคนพนังกุ้งเพิ่น
ลุกกันลงมาโต้ไปเป็นโรงเรียนเด็กเลย
หัวเฮาก็ได้ผู้เดียวเฮ็ดมันจะเฮ้ยอะ เฮ็ดก็เฮ็ดแล้วเฮาอยากเฮ็ดอยู่
บริปาดหลายเทื่อแล้ว
ห่าง
ไม่ได้ปาดอะไรเลย
กายเจ้าบ่ได้
สุขภาพเฮาพี่แม่
สุขภาพบ่ได้
บางทีเฮาจากเมื่อยเฮาก็เมื่อยเข่าเมื่อยเข่า
เอานี่ระยะซะ
บ่ได้เจ็บจักหน่อยนะนี่ เดี๋ยวแต่เขาหมอ บ่แข็งแรงก่อยเนาะ
ประเภทลูกนี่น้องเลยมากูคน อันบักเม่นกับบักสะถามเลย ไอ้อ้นกับไอ้นุกเลย <laughs> ลูกลาย
หมอจะทำในแนวนางนุก ลูกหลาย
ทำแล้วไอ้นุก
เจ็บ
เมียว่าเอาอีกผู้หนึ่งไปยังมันยังว่าบ่ได้เหม็นเนี่ยยังบ่อยากได้
ว่ามันสิอยากได้บักอะไรก็แล้วมันยังบ่ได้พอเมียมันอยากได้ซื่อ
ยังบ่พร้อมจ้ะ มาก่อนเฮาก็ยัง บ่ได้คิดได้สิเอาปีผู้ปีหน้าผู้ มาก่อนแล้วก็เอาเลยเลย
ไปแต่เฮือนแล้วก่อน
ป้าพี่น้องกินอิ่มแล้วไปกินน้ำก่อน
ไปแต่เฮือนแล้วก่อนจะไปซื้อเครื่องซื้อของเพื่อกระถึกเลย กองใหญ่ หมดว่า เออเอาเจียกันเออเจียกัน นอกจากเขาสวรรค์พี่น้องไปเบิ่งเอื้อยเอื้อยเพิ่น บ่สบาย
เอื้อยบ่เป๊ะบ่สบายตั้งทรงขึ้น
กับมื้ออื่นก็สิไปลิ้นมหาไซ
มื้ออื่นก็เดินทางเมื่อมหาไซแล้วมื้ออื่นนี่
เดินทาง กับบ่เป็นห่วงเพิ่นเพราะอยู่กับพ่อกับแม่พี่น้อง
อ้นก็อยู่กับพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยัง
มันก็เขา
เอาพ้นบ่นี่
อ้าย แม่นเลย
พ้นพลอย
เพิ่นพลอย
เอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
มา อันนะโมก่อน นะโม